หวัดดีค่ะวันนี้พี่น้องเรามาแกงพุงปลาแห้งกันพี่น้องเอ้ย เล่ปฏิมทำไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาตองอูก็ย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
3 ตัว
ใช่ค่ะ
เครื่องแกงตีแกงคั่วในตัวเดียวกันของป้าติ๋ม
ใช่ค่ะ
ครึ่งกิโลตักรองเอาแกงได้นิดนึงแล้ว
ได้พี่น้องเอ้ยร้อยละพี่น้องเอ้ย
อย่างตอนนี้นะเรามาแกง
ใช่ค่ะ
พ่อเลยนะ
ค่ะ เราใส่น้ำก่อนนะคะต้มหมูปลาค่ะ ไม่ต้องให้มาก
ในเครื่องกันข้าวก็มี
มีหัวข่ามีเคยมีใบกูดมีหัวหอมหัวเทียมค่ะกันข้าวนะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราไม่ต้องท่ายน้ำเดือดนะคะ ใส่หมูปลาค่ะ
ต้มก่อน
ใช่ค่ะ
ต้มไม่สุกก่อน ต่อมาแกง
ใช่ค่ะ
ไล่คนก็ตำเป็น
เมนูหายๆนะคะทำหายๆค่ะ น้องหายอ้อมจังพี่น้อง ต่อเดี๋ยวเราตรงค่ะเราตรงค่ะ
เอาไปกรองนะ
ใช่ค่ะ หมูปลาเราต้มมาเสร็จแล้วเราก็ใส่ตาอีกครั้งก่อนนะคะ ส้มแขกค่ะ
ยายมักเร่งป้าติ๋มนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเปรี้ยว
เอาเครื่องแกงไว้ไล่เลยนะคะ
เพราะพุงปลาเราต้มมาทิ้งแล้ว
ค่ะ เราก็ไล่เลยนะคะ
ระวังตาคมนะป้าติ๋ม
ไม่คมไม่คมอย่าเอ้ยอย่าเตรียมตัวกดข้าวเลยนะคะเตรียมตัวเลยค่ะอย่า ต่อเดียวด้วยนะเมนูนี้ เราใส่น้ำตาลทั้งวันเลยนะคะ
ปรุงก่อนเลยป้าติ๋มนะ
ใช่ค่ะปรุงรสเลยค่ะใส่เป็นวันนะคะค่ะ เดี๋ยวก็เราใส่น้ำตาลค่ะ
ช่องยางแถวนี้
ใช่ค่ะ เคยได้เราไม่ได้มาว่าพุงปลามันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ
อันนี้เราตำตามจบตามปากเรานะป้าติ๋มนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าพี่น้องตำกับพี่น้องตำตาม ความชอบของพี่น้องเลยนะ
ค่ะ
นั่นแหละ เราถูกต้อง
เดี๋ยวให้เข้มข้นหน่อยไปก็เติมหมดเลยนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ วันนี้เราตำบงเยอะๆไปเลยนะคะ
บงเติบเติบ
ใช่ค่ะ
ภาษาใต้คำวันละคำ
วันละคำวันละคำ
บง
ตัวเนี่ยพี่น้อง อะไรเข้มข้นมากเลยพี่น้อง
ป้าติ๋มระวังตาคม
หลังจาก
มานาทีนี้ไฟอ่อนๆนะ
ใจค่อยโอนค่ะ น่ากินเลยไปหนู โอ้มค่ะพี่น้อง เห็นแต่เนื้อปลาเป็นพี่น้องเออ นี่พี่น้องเออเจ้าข้าวร้อย แต่ก็เราไปใส่ใบจุบูดชีกนะคะ ลุยค่ะ
ใส่ใบกรูดจีก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใบจูด
<laughs> ใบกูดค่ะใบกูดชีกค่ะ โอ้มเลยพี่น้องเออโอ้มเร็วยา กดข้าวท่าไว้ได้เลยนะคะ
นี่เม็ดม่วงเลยนะป้าติ๋ม
เดี๋ยวใส่เม็ดม่วงนิดนะคะ
อยู่ลาดเลย
อ๋ออยู่ที่ราดจริงเลยนะ
ไฟอ่อนๆพอป้าติ๋มนะ
ค่ะ
ใส่นะป้าติ๋ม
ใส่เม็ดม่วงนิดนะคะ
เม็ดยารวง
จ่ายบ้านเราเหยียบเม็ดยาหลวง ไก่ยักษ์เลยลองว่าไปแล้วนะคะพี่น้องเตรียมตัวเลย
เสร็จแล้วเนี่ยนะ
เสร็จแล้วเตรียมตัวกับข้าวจ้ะ ไอ้อื่นไม่รู้จ้านค่อยใจใหญ่ยานี่
ปลาบงใหญ่ๆเนียนมาแล้วนะป้าติ๋มนะ
เนียนเลย นี่มันข้าวเครื่องดีทีนี้ หอมค่ะพี่น้องหอม แห้งพี่น้องไม่มีน้ำนิดเดียวเลยแห้ง
จบแล้วนะเสร็จนะป้าติ๋มนะ
เสร็จเสร็จเสร็จ
ตักซะป้าติ๋ม
เดี๋ยวตักช่วงแบบยาตักถ้วยนะ ยาเอาถ้วยมาจากยา ยาเออถ้วยมาเร็ว
ใส่โคมเลยของเรา นี่กินกี่วันอ่ะป้าติ๋ม
แจกต่อเลยแจกแจกค่ะ
แจกนะ
ค่ะ
ผัดเสร็จแล้วนะป้าติ๋มนะ
โคมเลยพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โคมนะ
จ่ายค่ะ
สำหรับเมนูนี้กา
เสร็จแล้วค่ะ มาพี่น้องกินข้าวป่าเองวันนี้ วันนี้เรามีต้มหมูกันนะพี่น้องนะ มาไปพี่น้อง ปาติมันค่อยใจยา ว่าแต่เดี๋ยวตักช่องแม่ยานะคิด
ต้มดกหมู
มีต้มดกหมูกันค่ะกับเฮ็ด
ต้นวีแมงวันเอาเองนะ
มาพี่น้องมาเร็วมาเร็ว ร่อยละพี่น้องเมนูนี้ ร่อยพี่น้อง เดี๋ยวจะนำต้มนะคิด
อร่อยไหม
ร่อยนะ ขออนุญาตยกจานค่ะ
ยกตา ขออนุญาตแล้ว
เริ่มแล้ว มาแต่ยา มาแต่พี่เจ้านะเจ้า ของเจ้ามาเร็ว ร่อยเลย วันนี้เราก็มีดูกหมูพี่น้อง ตอนต้มดูกหมู
กับเห็ด
กับเห็ดค่ะ ร่อย ร่อย วันนี้บักน้อย นี่ ลูกเขือ แตง ที่ขาดไม่ได้โต ด้วยพี่น้อง
ต่ออยากกินมากๆ ป้าติ๋มเออ ดันพุง เห็นไหมป้าติ๋ม ป้าติ๋มไม่ต้องแคบ เรื่อยๆ
ไม่แคนไปเนาะ นี่แม่น้ำต้มแล้ว แกงปลาแห้งต้องเป็นน้ำต้มสด มันได้ลิ้นโก้ไปเนาะ
ไม่ต้องกินให้ถึงหูช้อนก็ได้ป้าติ๋ม เอาแบบพอสวยงาม
ป้าติ๋มมากินถึงหูช้อนไปเนาะ ร่อยเลย
เคนเวลานี้นะ พุงปลาแห้งก็น่ากินนั่นแหละ
เราไปยำนกหมู ร่อยไปน้อง ร่อย ร่อย
จนกินให้เสร็จ เดี๋ยวลูกน้องได้กินแล้ว
<laughs> เอ็นดูตากล้องเราอันนี้ วันนี้ตากล้องไม่ได้กินข้าวสิพี่น้อง ร่อย ร่อย พี่น้องนี่ ปลาเป็นมงๆ ด้วยพี่น้อง ร่อยค่ะ เมนูนี้พี่น้องเอ้ย ทำกันง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย แต่ว่าป้าติ๋มมันต้องย่างปลาท่องโอนะ ป้าติ๋มย่าง เพราะว่าปลาท่องโอมันมีความหวานอยู่ถ้าเราย่าง แต่พี่น้องว่า แกงถ้าไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่แป้งหวานนี่ พี่น้องว่าอร่อยเหรอ มันไม่หรอยพี่น้อง จนเชื่อป้าติ๋มนะ
แต่การเรากินแป้งหวานนะ
ใช่ค่ะ
เรากินครบ เราไม่ออกพี่น้องนะ เรากินอะไรก็เราใส่ตามนั้น ส่วนพี่น้องจะกินหรือไม่กินอีกเรื่องนึงนะ
ป้าติ๋มกินแกงหวานพี่น้อง
พี่น้องไม่กินก็ไม่ต้องใส่พี่น้อง
ใช่ ป้าติ๋มกินแกงหวาน กินน้ำตาล คือกินครบ ต้องแกงกันนะ ถ้าเราใส่แต่เกลือ น้ำตาลก็ไม่ใส่ มันไม่มีรสชาติพี่น้อง
ตุ่มเลย
ทำใจไอ้วิเศษมาแต่ไหนเนี่ย กันไม่ใส่รส ต้องปรุงรสพี่น้อง ต้องปรุงรสชาติ เทข้าวเลยพี่น้อง นอโต อร่อย
ที่พูดนั้นสำหรับว่าเรากินแบบนั้นนะ
ใช่
เราไม่ว่านะ ใครไม่กินก็เราไม่ว่า
ใช่ แต่ป้าติ๋มมันกินนะ ป้าติ๋มบอก บางคนก็ไม่ชอบกินแกงหวาน ก็
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ แต่ป้าติ๋มมันบอกพี่น้องว่า ป้าติ๋มมันกิน
ถึงแต่ว่าเราจะปกปิดนั้น เราแต่ว่าทำคลิปหกพี่น้องนะ
ใช่
เราไม่เอาแบบนั้น เราไม่ทำ
เพราะป้าติ๋มกินครบ
ใส่ครบ
ใส่ครบ
ถึงข้าวหรอยไหม
หรอย พี่น้อง นี่ป้าติ๋มไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยนะ
ต้มดูกหมู เดี๋ยวให้พี่น้องแลชัด
ๆ เฮ้ย พี่น้อง ต้มลูกหมูกับเห็ด
ต้มน้ำใส
ใช่ค่ะ เนี่ยลูกหมู ยอดเลย
พี่น้องทำกับข้าวไหนนี่พี่น้อง ทำตามชอบของปากตัวเอง
ใช่
เรากินพันพรือเราทำพันนั้น เราไม่ชอบอะไร เราไม่ใส่อะไรก็เราไม่ต้องใส่ เราไม่ต้องทำตามใคร ทำตามตัวของพี่น้องเองนะ มันป้าติ๋มเนี่ยกินทุกอย่างนะ ป้าติ๋มนะ
กินทุกอย่าง
วัวไม่กินนะ
ไม่กินวัวแต่ว่า
อีกอย่างป้าติ๋มถ้าจะกินข้าวชวนพูดนั้นหมดเร็ว
ไม่กลัว
แน่นอนลูกเขือมั่งนะ ไม่ได้ยินเสียงโป๊ะปะโป๊ะปะเลย หรอยไหม
หรอย โอ้ย
จนเลินตาเลยพี่น้องมั่งนะ
หมดจับแล้ว
โอ้ย โน้ พี่โน้หนังเล่เนาะ โน้วงแข้งเนาะ เลิกแข่งก่อนนะ มากินข้าวกันก่อน หยอกเล่นนะพี่น้องนะ
ตากล้องก็ชอบหยอก นี่ก็ชวนป้าติ๋มพูดไปพูดมา หมดเลยอาจารย์ ไม่อยากเล่นแค่นั้น เรื่องจริงอะ
หมดเร็วจริงไหม
หมดเลยอาจารย์ ตากล้องนั่งเหนื่อยอะ เข้าใจพี่น้องอาจารย์
ก็สำหรับวันนี้
ก็ป้าติ๋มรบกวนพี่น้องเท่านี้นะคะ ค่ะ แล้วฝากช่องกันนะคะ เที่ยวทั่วเข้าครัวกับป้าติ๋ม อย่าลืมกดติดตามป้าติ๋มด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใครไม่ติดตามที ถ้าคิดติดตามก็ไม่ผิด
ไม่เสียหายเลยนะคะ